สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศของตัวเมืองตัวเมืองเก่านะครับของเมืองเชียงใหม่ นี่นะเราก็อยู่กลางเมืองเก่าเลยนะครับวันนี้พามาเดินเล่นพูดคุยกันนะครับผม นี่นะแล้วก็ พาชมบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ไปด้วยในตัวนะครับในช่วงเนี่ยครับ ฤดูฝนเลยนะฮะเห็นข้างหลังไกลๆนู่นคือดอยสุเทพนะครับแล้วก็มีฝนกำลังลงอยู่นะตรงนี้ก็เป็นวัดอินทขิลสะดือเมืองนะครับผมนี่นะมีเจดีย์ วัดนี้เคยเป็นวัดร้างนะครับแล้วก็ได้รับการ ฟื้นฟูบูรณบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะครับ ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานะก็มีการสร้างวิหารหลังนี้ขึ้น จนมีความสวยงามนะครับถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วเคยมาเดินถนนคนเดินเนี่ย นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เลยนะวัดอินทขิลสะดือเมืองนะครับเป็นวัด เก่าแก่แหละแต่ว่าถูกทิ้งร้างไป ยาวนานพอสมควรเลยนะครับผม จนวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการเนี่ย บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่จนเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็ วิหารหลังใหม่เนี่ยก็ทำเป็น พุทธศิลป์แบบล้านนาประยุกต์นะครับนี่นะมีความสวยงามนะครับ ลักษณะก็จะ คล้ายๆกับ หอคำหลวงที่อยู่ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ทุกคน นี่นะแล้วด้านในก็จะมี พระประธานนะครับเป็นพระเจ้าองค์สีขาวเนี่ยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะ นี่นะถ้า ในอดีตเนี่ย พระเจ้าสีองค์สีขาวเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ องค์ท่านจะอยู่ตั้งอยู่กลางถนนเลยนะครับตั้งอยู่คู่กับเจดีย์เก่าที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปนะครับ นะก็ไม่มีอะไรปกคลุมนะครับท่านก็นั่งตากแดดตากฝนเนาะจน ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นนะครับท่านก็ได้ รับการฟื้นฟูจนสวยงาม นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตัวเมืองเก่าเชียงใหม่ยังจะพอมีนักท่องเที่ยวมา เดินชมเดินเที่ยวกันอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับในตัวเมืองเก่าเชียงใหม่นะ นี่เนาะก็ถึงแม้ว่า จะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ อ่าเชียงใหม่ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยว เนี่ยทุกคนแล้วก็จะเห็นองค์เจดีย์อยู่ตรงนั้นนะครับเชียงใหม่ ตัวเมืองเชียงใหม่เก่าเนี่ยก็จะมี อ่าเจดีย์เก่า เยอะแยะมากมายนะครับด้วยความที่เป็นเมืองเก่าที่มีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าปีนะครับ ก็ มีรากเหง้าประวัติศาสตร์ หลากหลายนะครับที่ให้เราได้ ชื่นชมกัน บริเวณนี้นะก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ทุกคน พิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวนะลุงเด็กไม่แน่ใจว่าเป็นพิพิธภัณฑ์อะไร เนี่ยนะอันนี้มาเดินเล่นเลยนะพาแฟนๆชมเมืองเชียงเก่าเมืองเก่าเชียงใหม่กันเนี่ยเจดีย์องค์นี้เห็นไหมทุกคนที่เราดูเมื่อกี้เห็นข้างนอกนะครับ ก็ เป็นเจดีย์เก่า ไม่ทราบว่าตรงนี้อดีตเป็นวัดอะไรนะครับหรือจะเป็นส่วนหนึ่งของวัดอินทขิลจะสมุทรสะดือสะดือเมืองก็ไม่รู้นะ อ่านี่นะ สวยงามทุกคน แล้วก็อาคารหลังเนี้ยในอดีตจะเป็นอาคารอ่าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังเก่านะครับ เนาะเราตั้งอยู่ด้านหลังของบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ นี่ สวยงามนะครับเป็นอาคาร ทรงโบราณโบราณหน่อยนี่นะ เนี่ยใครมาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็จะเห็นอาคารหลังเนี้ยตั้งอยู่ด้านหลังนะครับ มันคือศูนย์มรดกเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับก็จะมีเนี่ย หอกลางเวียงนะครับหอหอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่หอพื้นถิ่นล้านนาเนี่ยครับก็ใครที่เป็นสายประวัติศาสตร์หรือสนใจ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ก็ แวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับผม นี่เนาะตั้งอยู่กลางเมืองเลยด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ แล้วถ้าเราเดินออกประตูเนี้ยก็จะเป็นลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นี่นะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดกิจกรรม ต่างๆบ่อยครั้งนะครับรวมถึง ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับก็ มาเริ่มต้นตรงนี้ได้นะครับผม นี่นะเดี๋ยวไปสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์กัน แป๊บหนึ่งนี่นะ นี่ครับพระองค์จะ ยืนเคียงกันสามพระองค์อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือ องค์ซ้ายนะครับองค์ซ้ายที่เราเห็นในกล้องก็คือพญางำเมืองนะครับเป็นเจ้าผู้ครองนครภูกามยาวหรือพะเยาในปัจจุบันนะครับแล้วก็องค์ทางขวามือก็คือพระร่วงนะครับพญาร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัย และองค์ตรงกลางนะครับก็คือผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ ก็คือพญามังรายนะครับผม นี่นะก็เป็นสามกษัตริย์ที่ในอดีตก็เป็นมิตรสหายกันนะครับผมแล้วก็ ประมาณว่ามาดูพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็ พูดคุยกันว่าพื้นที่ตรงนี้ดีนักนะครับสามารถสร้างเป็นเมืองที่จะเจริญรุ่งเรืองและมีความยิ่งใหญ่ ต่อไปในอนาคตซึ่งก็เป็นเป็นจริงดังที่ ท่านได้ตรัสไว้นะครับผมนะเมืองเชียงใหม่ปัจจุบันก็มีความเจริญรุ่งเรือง อ่าในหลายๆด้านพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีอาคารด้านหลังนะฮะศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ตรงนั้นนะครับนี่นะมีความสวยงามมากนะครับ นี่นะแล้วก็ ตรงไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับ โรงเรียน อ่า อดีตเป็นโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัดเชียงใหม่เนาะแล้วก็ถ้าโรงเรียนหญิงล้วนก็จะเป็นโรงเรียนวัฒโนพัฒวัฒโนไทยพายัพนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นสหศึกษากันไปหมดแล้ว นะครับทั้งทั้งสองโรงเรียนนะก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดทั้งคู่นะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงนี้ก็ใกล้เลิกงานแล้วทุกคนสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วนะ เด็กนักเรียนก็เลิกเรียนกันละ นะครับก็เดินชมบรรยากาศพูดคุยกันไปนะครับในคลิปของเรา นะอันนี้เป็น ถนน ถนนพระปกเกล้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนี่นะตรงนู้นก็คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นี่นักเรียนกำลังเลิกเรียนกันนะครับ เป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะครับตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก นะ นี่นะอยู่ใกล้ๆกับพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ เนี่ยตรงนั้นนะครับ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นะและถนนเส้นนี้ ก็ได้นำสายไฟลงดินหมดแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียว นะถ่ายรูปออกมามันก็จะ สบายหูสบายตานะครับไม่มีสายไฟรกรุงรัง นี่เนาะช่วงนี้ใกล้เลิกงานรถ จะเยอะนิดนึงนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้าม ก็ จะ มี อ่าการจัดงานอยู่นะครับผม นี่นะแล้วก็ ตรงข้ามอาคารตรงข้ามนั้นก็คืออดีตศาลแขวงเชียงใหม่นะครับเป็นอาคาร ที่มีความสวยงามคลาสสิกเลยทุกคนแล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยนะถ้าใครอ่า สนใจอย่างที่บอกความเป็นไปของบ้านของเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็มาเวิ้งนี้ได้เลยนะครับทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่ง เมื่อสักครู่นะครับก็จะ สามารถเรียนรู้ความเป็นปาเป็นความเป็นมาเป็นไปของเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ได้นะครับนี่ร้านนี้สวยงามมากเลยทุกคน นี่นะ ไม่มีไม่มีกิจกรรมอะไรมาถ่ายรูปเนี่ยก็สวยงามแต่เชียงใหม่ฝนช่วงนี้ฝนมา เยอะนะครับ ตกทุกวันเลยแล้วก็มาเร็วด้วยนะฮะปกติในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยฝนจะไม่เยอะขนาดนี้นะ แล้วก็โดยรอบ บริเวณเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟนะครับ หลายร้านนะทั้งร้าน คาเฟ่อเมซอนก็มีแล้วก็ร้านที่เป็น ร้านของ อ่า คนทั่วไปนะครับที่มาเปิดนะก็เชียงใหม่เป็นเมืองแห่งร้านกาแฟเช่นเดียวกันนะครับร้านกาแฟเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นเมืองแห่งวัด วัดก็เยอะนะครับผม นี่นะ รถติดวันนี้ นี่เดี๋ยวหาจังหวะข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ นี่นะวันนี้ก็ มาเดินพูดคุยกันนะครับผม รถมาเปล่าเดี๋ยวขอวิ่งก่อน <laughs> นี่นะ บรรยากาศนะ ฟ้าก็มืดๆแหละฝนเหมือนฝนจะตกนะครับอันนี้วันนี้เขาจะมีงาน งานอะไร สักอย่างในบรรยากาศของ กาดมั่วครัวหอมนะครับนี่เนาะ ก็จำลองบรรยากาศของกาดมั่วคำว่ากาดมั่วก็คือตลาดสด นะครับตลาดสดของทางล้านนาเนี่ยเขาก็เรียกกาดมั่วนะครับ อ๋ออันนี้เขามีงานมนต์เสน่ห์ยามแลงแสงล้านนานะครับ ไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเข้าร่วมเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆอีกคลิปหนึ่งนะครับผม นี่นะเดี๋ยวเราเดินมาดูเนี่ย ศาลแขวงเชียงใหม่ทุกคน อดีตนะอดีตอาคารศาลแขวงเชียงใหม่ปัจจุบันก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนา นี่สวยงามเลยทุกคนนะมาถ่ายรูปกันได้เลย นะครับหรือไปเข้าไปชม อ่าสิ่งที่น่าสนใจด้านในได้นะครับ นะก็ เปิดให้ให้ชม เนี่ยศาลแขวงเชียงใหม่อาคารสวยงามมากนะครับ แล้วก็บางครั้งบางทีก็จะมีการจัดกิจกรรมเนี่ย ฉายโปรเจกต์ projector mapping นะครับบนอาคารเนี่ยสวยงามมากเป็นสีสันต่างๆนะ นี่นะก็อยู่ตรงข้ามกับพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นใจกลางเมืองของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับแล้วก็มีความสำคัญนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผม อันนี้เดินช้าๆนะพาชมเมืองนะครับผมเที่ยว ชมเมืองเชียงใหม่ พี่ซองไปธุระลุงเล็กเลย ว่างมาคนเดียวนะครับ วันนี้แฟนๆก็จะไม่เห็นพี่ซอง <laughs> นะโอเค เดี๋ยวเดินไป ทางนี้นะครับ ชิวๆกันไปนะ ก็เป็นคลิป สั้นๆคลิปหนึ่งนะครับที่เราพามาชมบรรยากาศเมืองเชียงใหม่นะครับเมืองเชียงใหม่ก็เป็นเมืองที่ เดินได้นะครับผม เดินได้แบบชิวๆเลยแหละบางครั้งก็เราก็เห็นนักท่องเที่ยว ทั้ง ชาวชาวจีนชาวต่างชาติชาวยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็เดินเที่ยวกันนะครับ มันก็ชิลอยู่นะ นี่ถ้า เป็นวันอาทิตย์ช่วงเย็นนะครับถนนข้างหน้าเราที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับซึ่งหลายๆคลิปเราก็มาถ่าย ตรงเนี้ยเริ่มต้นตรงเนี้ยให้แฟนๆชมกันนะครับ ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ถ้ามองย้อนไปตรงนู้นเนี่ยก็จะเห็นวัด อินทขิลสะดือเมืองนะครับโดยมีฉากหลังเป็นดอยสุเทพเนี่ยสวยงามมากทุกคน นี่นะ แล้วก็จะมีนวดไทยมัสซาจเนี่ยแล้วก็คาเฟ่อเมซอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดิน พาแฟนๆชมบรรยากาศนะครับถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปถ้าข้างหน้าเนี่ยตรง เลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี่นะครับก็จะเป็น วัดดวงดีนะครับวัดชื่อมงคลเลย นะใครอยากดวงดีก็มาไหว้ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟนะน่ารักน่ารักด้วยนะครับ Coffee and Tea Again Cafe นะฮะ นี่นะถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็เป็นวัดดวงดีนะครับทุกคน นี่นะก็เข้าไปสักการะกันได้นะครับ ชื่อมงคลนะชื่อดวงดีนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปข้างหน้านู้นก็สามารถไปวัดเจดีย์หลวงได้นะครับ นะก็เป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นย่านเมืองเก่าของเชียงใหม่จริงๆเลยนะฮะกลางเวียงเลยทีเดียว เนาะในอดีตตรงนี้ก็เป็นศูนย์กลางของเมืองเลย นะครับ นะก็พาชมบรรยากาศนะยังเป็นบรรยากาศของอาคารเก่าๆนี่นะฮะก็พอมีร้านอาหารร้านของฝากของที่ระลึกเนี่ยฮาคานเนี่ยนะครับ ก็เยอะอยู่อันนี้ก็ Twenty มาคาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่นะฮะคาเฟ่เยอะเลย นะ เขาบอกเขาพูดเคยพูดกันเล่นๆว่าถ้าจะตะเวนอ่าเที่ยวร้านคาเฟ่ในเชียงใหม่จนครบทุกร้านเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นสิบปีนะ ก็มีทั้งเปิดแล้วก็ปิด <laughs> นี่นะครับบรรยากาศเนาะของ เมืองเชียงใหม่ บริเวณนี้ก็จะมี อ่าสถานที่สำคัญอยู่หลายแห่งเช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะ อย่างข้างหน้าตรงซ้ายมือเนี่ย จะมีสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะฮะ โดยที่หลายๆคนไม่รู้จักเดี๋ยวพาไปดูนะฮะจะอยู่จะอยู่ ข้างๆศูนย์รถนี่เองนะ เนี่ยในซอยเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าเดินเข้ามาจะมีสถานที่ที่มีความสำคัญของต่อเมืองเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งสถานที่หนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็คือ เป็น ศาลตรงนี้นะครับที่อยู่บนพื้นที่ของเอกชนนะครับผม นี่เนาะเดี๋ยวไปดูนะครับเกี่ยวกับ พญามังรายเลยนะครับ นี่เดี๋ยว ลุงเล็กไม่แน่ใจนี่คำบูชาสักการะพญามังรายนะครับเดี๋ยวขออ่านป้ายนิดนึงลุงเล็กจะไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อเป็นกู่พญามังรายนะครับผม เนาะ King มังราย Memorial อ่านะครับเป็นกู่พญามังรายทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คำว่ากู่ก็เหมือนเป็นที่ฝังศพหรือเปล่า นะฮะเป็นที่ ฝังพระศพของพญามังรายไว้ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะ เนี่ยหอหลวงพญามังรายนี่นะ เนี่ยครับประมาณนี้นะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะก็มาสักการะกันได้นะครับผมนะเขาก็ค้นพบว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ของเอกชนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น ศูนย์ยามาฮ่านะ ยามาฮ่าเจริญมอเตอร์นะครับก็เดินจากเนี่ยครับเข้ามาจากถนนคนเดินนิดนึงนะครับ มาไหว้กันได้เลยนะครับผมถ้ามาเชียงใหม่แล้วก็ อยากสักการะพญามังรายนะครับผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่นะฮะก็มาตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็พาชมบรรยากาศ ชิวๆนะฮะก่อนที่ฝนจะตก นี่ถ้าเราไปทางซ้ายตรงเนี้ยก็ไปวัดเจดีย์หลวงอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีอีกหลายวัดเลยตรงนู้นนะครับถ้าใครอยากไหว้พระเก้าวัดนะถนนเส้นนั้นนะครับครบเลยเกินด้วยซ้ำนะฮะ นะก็มาเที่ยวกันได้นะครับเชียงใหม่ก็ยังมี อ่าเสน่ห์นะครับแล้วก็มีความสวยงาม ต้อนรับผู้มาเยือน อยู่เสมอนะ อันนี้ก็เดินกลับไปที่ อ่า สามกษัตริย์นะครับพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองนะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเดินชมนะฮะบรรยากาศใครที่คิดถึงเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็เอาบรรยากาศคร่าวๆเนี่ยนะ ในยามเย็นของวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภานะครับ นะก็พามาชม เนี่ยร้านค้าร้านอะไรก็ เยอะแยะมากมายนะครับ เดินชมชิวๆกันไป นะฮะก็ถ้าใครคิดถึงเชียงใหม่ก็มาเที่ยวกันได้นะครับลุงเล็กก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ ถ้ามาเที่ยวแล้วเห็นลุงเล็กเดินถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็มาทักกันได้นะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับเดินคุยกัน เล่าเรื่องเชียงใหม่เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับผมเนาะสำหรับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับถ้าคลิปหน้าจะไปไหนต่อเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงเล็กจะ แวะกินกาแฟอเมซอนละนะครับ ครับก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ